ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ครั้งที่ 1 ปีพุทธศักราช 2461 ถึง 2463 การระบาดเริ่มจากพม่ามาที่จังหวัดตาก สู่จังหวัดใกล้เคียงจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ แล้วลงมาทางใต้ถึงจังหวัดปัตตานี ทางอีสานอุบลราชธานี ครั้งที่ 2 ปีพุทธศักราช 2468 ถึง 2472 โรคระบาดในท้องที่ป้อมปราบและปทุมวัน แล้วระบาดไปทั่วจังหวัดพระนคร ธนบุรี ระบาดอยู่นาน 5 ปีในพื้นที่ 52 จังหวัด เหตุที่ระบาดครั้งนี้สันนิษฐานว่ามาจากเมืองซัวเถาและไฮเขาประเทศจีน เพราะที่ด่านกักโรคพบเรือลำหนึ่ง มีผู้ป่วยเป็นอหิวาตกโรค ครั้งที่ 3 ปีพุทธศักราช 2478 ถึง 2480 พ่อค้าที่กลับจากจังหวัดมะระแหม่งประเทศพม่า นำโรคมาแพร่ที่จังหวัดวังกะ จังหวัดกาญจนบุรี ก่อนระบาดไปตามจังหวัดที่อยู่ในริมแม่น้ำแม่กลองท่าจีน เช่น ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และเพชรบุรี แล้วแพร่เข้ามาในพระนคร ครั้งนี้ระบาดอยู่ 3 ปี กินพื้นที่ 40 จังหวัด แล้วก็มาครั้งที่ 5 นะคะ ปีพุทธศักราช 2501 ถึง 2502 หลังจากหายไป 8 ปี โรคก็ระบาดที่เขตราชบูรณะจังหวัดธนบุรี ก่อนจะแพร่มายังพระนครและภูมิภาคอื่นๆอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้โรคระบาดอยู่ 1 ปี 6 เดือน กินพื้นที่ 38 จังหวัด มีผู้ป่วย 19,359 คนตาย 2,372 คน อัตราตายร้อยละ 12.25 ภายหลังเริ่มมีการฉีดวัคซีนป้องกันอหิวาตกโรค จึงไม่มีการระบาดรุนแรงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังตอนแรกเราก็ไม่ทราบว่าอหิวาตกโรคมันเกิดจากอะไร แต่ภายหลังเราได้ทำการสืบค้นและค้นคว้า เราก็ยับยั้งโรคอหิวาตกโรคได้ จึงมีคนตายน้อยลงค่ะสำหรับวันนี้รายการ Vintage Hit Song ได้หมดเวลาแล้ว ขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ